เจเจ กุมขมับศพต้องสงสัยปริศนาฆาตกรรมหรือธรรมชาติป่วยตาย ยกให้เป็นคู่ partner ทางการแสดงที่ทำดีทำถึงทำเกินสำหรับสองพระเอกงานดี ต่อธนภพลีรัตนขจร หมอกัน และเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงคราม ผู้กองทิว ในซีรีส์การุณยฆาตทางช่องวัน สามสิบเอ็ด คอนเทนต์จาก โอเน็ต Original ฝีมือการกำกับของวรวิทย์ ขติยโยธิน เรียกว่าผ่านไปเพียง อี พี แรกก็ทำเอาแฟนซีรีส์ยกนิ้วให้ในความสนุกหลังจาก เจเจเพิ่งจะผ่านการสูญเสียแม่ไป โดยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายแบบไม่ทันตั้งตัวก็ต้องมาเจอกับคดีการตายปริศนาของนายนิพนธ์ชาวบ้านที่ป่วยเป็นมะเร็งที่อยู่ภายใต้การดูแลของต่อซึ่งจากการลงพื้นที่เกิดเหตุเจเจพบพิรุธและเรื่องราวต้องสงสัยมากมายร้อนถึงปริมอัจฉริยาพัวพิพิธนากร หมอริน ในฐานะหมอผู้เชี่ยวชาญด้านการชันสูตรศพ ต้องลงมือชันสูตรเพื่อหาความจริง ท่ามกลางเรื่องราวต้องสงสัยครั้งนี้ เกิดอะไรขึ้นกับนายนิพนธ์กันแน่ และหลักฐานที่เจอ จะนำพาไปสู่ความจริงเรื่องอะไรมาร่วมลุ้นไปกับการสืบสวนสอบสวนครั้งนี้พร้อมกันในวันพุธที่วันที่ สี่ ธันวาคมนี้ อี พี สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ดซีรีส์แนวดราม่าสืบสวนสอบสวนคอนเทนต์จาก โอเน็ต Original ซึ่งสร้างจากนวนิยายชื่อดังของหมอแซม แซมมอน เตรียมพบกับการปะทะฝีมือของสองพระเอกสุดฮอตต่อธนภพลีรัตนขจรและเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงครามกับบทบาทสุดท้าทายเกี่ยวกับเรื่องการการุณยฆาตซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันในสังคม inner การแสดงขั้นเทพของคู่นี้ top form ความสนุกแน่นอนโดยเรื่องนี้ได้ศิริลักษณ์ศรีสุคน creator scriptwriter และวรวิทย์ขติยโยธิน ผู้กำกับมากประสบการณ์ร่วมมือกันตกผลึกความสนุกร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมือ การุณยฆาตเป็นเรื่องราวของร้อยตำรวจเอกวสันต์หรือผู้กองทิว เจเจกฤษณภูมิที่ย้ายกลับมาบ้านเกิดเพื่อมาดูแลแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่วสันต์กลับมาไม่ทันดูใจแม่ท่ามกลางความโศกเศร้าวสันต์ได้พบกับนายแพทย์กันตพัฒน์หรือหมอกันต่อธนภพหมอที่ดูแลแม่ในระยะสุดท้าย ท่ามกลางความโศกเศร้าทิวได้เจอกับหมอกันต่อธนภพหมอพาลีที่ดูแลแม่ในระยะสุดท้ายซึ่งการจากไปของแม่ครั้งนี้ทิ้งความเศร้าปนความสงสัยไว้ภายในใจของทิวมากมาย เมื่อเรื่องราวเกี่ยวกับความตายทำให้หมอกันและผู้กองทิวต้องมาเจอกันและพัวพันกันงานนี้มีปมปริศนาอะไรซ่อนอยู่ หมอกันทำให้วสันต์กลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้งแต่วสันต์กลับสงสัยว่าการเสียชีวิตของแม่ไม่ใช่เรื่องปกติ อาจจะเป็นฆาตกรรมอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่เพิ่มสูงขึ้นสร้างความสงสัยในใจของพันตำรวจเอกวสันต์ที่ไม่สามารถสลัดออกไปได้ล่าสุดก่อนที่เขาจะได้กลับไปหาแม่ของเขามารดาของเขาได้เสียชีวิตลงจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเธออาจเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่น่าสงสัยหลายรายก็ได้นายแพทย์กันตพัฒน์แพทย์ที่ดูแลแม่ของวสันต์ในช่วงสุดท้ายของชีวิตกลายเป็นคนสำคัญในใจที่กำลังโศกเศร้าของเขา อย่างไรก็ตามยิ่งความรู้สึกของเขาลึกซึ้งขึ้นเท่าใด ความลึกลับก็ยิ่งดูเหมือนจะเชื่อมโยงกลับไปที่คนรักของเขาทีละน้อยเท่านั้น